สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแก้วอีกแล้วนะคะ กับสัปดาห์ดวงดีตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาบอกว่ากลุ่มไหนที่จะเป็นกลุ่มที่งานดี เงินปังรักรุ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มกันที่งานดีก่อน ใครที่ทำงานค้าขายหรือติดต่อหรือเป็นบริษัทต่างชาติต่างภาษานะคะ จะดีมากเลย โดยเฉพาะราศีกันจะเงินเยอะงานเยอะ มีเกณฑ์มีเกณฑ์ได้รับการโปรโมทการงานดี มีเกณฑ์จะเจอโอกาสดีๆเข้ามาเพียบเลย แล้วเป็นผลบวกด้วยนะคะ แล้วก็อีกสองราศีที่งานดีมากๆเลย ก็คือราศีมีน ราศีกุม ในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นโอกาสทอง มีโอกาสโชว์ศักยภาพ โชว์ความสามารถในเรื่องการงานเป็นอย่างดี โดยเฉพาะนะคะ การติดต่อสื่อสารประสานงานกับต่างชาติต่างภาษาเงินจะรุ่งมากเลยกลุ่มงานกลุ่มนี้ดี แต่ในกรณีที่กลุ่มงานที่แบบเป็นข้าราชการและวิสาหกิจนะคะ ถ้าคุณอยู่ราศีธนูงานจะปัง มีโอกาสได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันงานคุณจะเลิศมากในราศีธนูนะคะ แล้วก็คนที่อยากจะรู้ว่างานฉันไม่ดี หรืองานฉันโอเคละ การเงินจะเป็นยังไงบ้าง มีเกณฑ์ถูกไหม ถูกหวยไหม อะไรอย่างเงี้ย มีดังต่อไปนี้นะคะ ที่มีเกณฑ์จะได้ลาภลอยการเงินที่ดีนะคะ มีทั้งหมด สาม ราศีเด่นๆ ก็คือราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีมังกร สาม ราศีนี้ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก ได้เลย แต่ในกรณีถ้าไม่อยากเสี่ยงโชคล่ะ เพราะมันต้นสัปดาห์เนาะ หมายถึงภาพรวมการเงินจะได้นะคะ จากที่อยู่อาศัย อย่างเช่นไปยื่นสินเชื่อรีไฟแนนซ์หรือซื้อบ้านก็จะได้ หรือมองในลักษณะว่าได้เงินจากคนอายุน้อยกว่าหรือ partner งาน เอาเงินหรือเอาคอมมิชชั่นมาให้เบิกล่วงหน้าก็ไม่ติดขัดอะไรแบบนี้ถือว่าดีมากเลยค่ะอ่ะ ส่วนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ความรักรุ่ง จะเจอแบบอะไรที่ดีๆ หลังจากที่มันแย่ๆมาแล้ว จะพบเจอสิ่งที่ดีเจอคน support ไม่เหนื่อยใจเหมือนที่ผ่านมา คนในครอบครัวเข้าใจนะคะ ได้แก่ราศีเมษ ความรักดีนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ถึงแม้ภายนอกจะมีปัญหามีลิ้นกับฟันสองราศีนี้จำไว้ยิ่งตียิ่งรัก ยิ่งตียิ่งลูกดกนะคะ สองราศีรักค่อนข้างรุ่งในกรณีที่มีครอบครัว แต่ในกรณีที่เป็นสาวโสดหนุ่มโสดเงียบไว้ก่อนไม่ค่อย work ถ้าจะเป็นคนโสดแล้วรุ่งในเรื่องความรักต้องมังกร เงินดีแล้วความรักก็ปังนะคะ เป็นอีกราศีที่น่าสนใจในเรื่องความรักนะคะ มีโอกาสจะลงหลักปักฐานเจอคนถูกใจจากคนใกล้ตัวค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แก้วนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย